ลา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 วะชิชิชิ chicken
ลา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 วะ ชิ ชิเกน พี่
ตีมาชิกันเนี่ยโอ้เดินไม่ได้ต้องให้ไก่เดิน
กระโดดได้ไหมเอ้ยกระโดดได้ เอา
นี่ไงออกได้
มันขึ้นเลย มึงทำเหี้ยอะไร
ไม่มึงดูนี่ก่อน
ฮะ
ลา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 วะชิชิชิ chicken
มึงอยู่ดี
มันชอบนะ
กูไม่ชอบยาว
เป็นไก่หัดบินแล้วเหรอเป็นไก่หัดบินแล้วเหรอ เป็นไก่หัดโดดแล้วเหรอเป็นไก่หัดโดดแล้วเหรอ
เป็นคนหัดเด้าแล้วเหรอหัดเด้าแล้วเหรอ
มึงไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม
มึงขึ้นไปเลยไอ้เหี้ย
นี่ขึ้นนี่
ฮะเนี่ยเออว่ะ
ต้องให้สอนต้องให้สอนเดี๋ยวไม่สอนเลยนะไอพ่อคนนี้
มึงจะก๊อปทำเหี้ยแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย
มันมีช่องเล็กๆอะ
เออ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอา
เอ้า ไม่ได้เรื่องเลยกูเป็นไก่เองดีกว่า
มึงเชื่อป่ะกูโดดถึง
มึงทำที่ลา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 อ่ะลงไปที่ไอ้สัตว์ลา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 อ่ะชิชิชิ chicken
ชีเกน
เดี๋ยวนี้ เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
มึงพูดอี โอเคขึ้นไปแล้วก็ปล่อยสะพานลงมา
เป็นคนก็สบายดีเหมือนกันเว้ย ลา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 ว้า
แล้วมึงจะลงมาทำพี่
ชิชิชิ กูกดละมันมีที่อะไรเกิดขึ้น
อ๋อรถรางกำลังมาเฮ้ยมึงมาได้ยินมึงขึ้นกับกู
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย มึงเลิกเล่น map เหี้ยแนวเหี้ยอะไรอย่างงี้
กูเลิกตั้งนานแล้วแต่มึงชวนกูทำ
ก็เหี้ย